กราบสวัสดีด้วยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่ในเกม CABALULTIMATECOMBO นั่นเองครับผม และสำหรับในคลิปนี้ครับ เห็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆ Lynda Secret Garden นั่นเองครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับคงจะเห็นปกกันแล้วนะครับผมจะมาหวดกัน Lynda Secret Garden ด้วยความที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นหลาย ๆ คนเปิดแม่งได้กำไรกันนะมันไม่ใช่ว่าได้กำไรดีกว่าเขาเรียกว่ามันได้ของดีประมาณหนึ่งแล้วมันค่อนข้างที่จะอยากจะเปิดแล้วล่าสุดตอนแรกผมไปดูช่องจันคอนเนาะ ZRC เนี่ยเขาเปิดหมื่นแล้วแบบรู้สึกว่าโหเขาได้ของดีเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาวันนี้ไปเจอใน Facebook นะครับมีคนเปิดได้ชามบวก7ผมนี่ขึ้นเลย แล้วด้วยความที่ เงินเราเหลือค้างไว้นะครับผมในเว็บนะครับประมาณ 107,000 wallet point หรือประมาณ 1,700 บาทนะครับเราจะเปิดประมาณ 10,000 บาทนะวันนี้นะครับผมกิจกรรมลินดาเนี่ยถามว่าดีไหมผมว่า แล้วแต่บุญกรรมที่ทำมาแต่ก็ของแรออกประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับอย่างครั้งที่แล้วที่ผมเปิดไปในคลิปด้านบนขวาเห็นไหมผมก็ได้ของดีเหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่ดูไปกดดูได้นะครับซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งคือนี่อันเนี้ยค่อนข้างจะคุ้มนะเวลาเราเปิดมาเห็นปะใบตรงเนี้ยก็ประมาณใบละ 40-50 M แล้วของแรกก็ไม่ได้เยอะนะครับผมก็รู้สึกว่าน่าจะเปิดได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า เราจะ ได้ของดีกันหรือเปล่าสำหรับ Lynda Secret Garden ทั้งหมด 10,000 บาทในวันนี้นั่นเองครับผม แล้วเราก็ลุยกันเลย
มาแล้ว CABALULTIMATECOMBO เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายเลยโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
มาเราคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งนี่มาถึงก็เป็นเพลงเลยบอกเลยว่าวันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีตองนะสิตองนะสิแล้วเราก็รู้เลยเอ้ยเพิ่งขออธิบายนิดนึงนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับในการเปิดเนี่ยเห็นไหมเราขุดนะครับเลือกอัตโนมัติเห็นไหมเราได้90 Arc Gem ซึ่งเราเสียเพียงแค่ 4,500 wallet point หรือ 450 บาทซึ่ง มันได้ Arc Gem คูณ2นะ ปกติเนี่ยทั่วไปแล้วเราซื้อของหน้าเว็บนะครับ สมมติเราเสียเงิน 450 บาทเนี่ย Arc Gem เราจะได้เพียงแค่ประมาณ 45 Arc Gem เท่านั้นก็คือหาร 10 จากคำนวณเงินที่เราเสีย เราเสียเงิน 100 บาทนะครับ เราจะได้ Arc Gem มาประมาณ 10 นะครับ แต่นี่เราเสีย 450 แต่เราได้มาถึง 90 Arc Gem พูดง่ายๆว่า Arc Gem คูณ 2 แต่ Rift Gem ยังได้ปริมาณที่เท่าเดิม พูดง่ายๆว่าวันนี้ที่เราเปิดกันประมาณ 10,000 บาทเนี่ยเราจะได้ Arc Gem อยู่ประมาณ 2,000 Arc Gem ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหม มันก็คุ้มประมาณหนึ่งนะครับผมสำหรับ Arc Gem ที่เราได้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เราเปิดเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างแล้วเราจะได้กำไรกันหรือเปล่านั่นเองครับ ดอกแรกเราขออนุญาตลุยกับอัตโนมัติไปเลยแล้วกัน ไป ปั๊บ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 เอ้ยขนเงินมาแล้ว10 ล้าน10ก็เปิดดอกละ 4,500 ก็ประมาณ450นะครับ ไอ้ห่าเวลาดิก10 ขวดนี่อยู่สีน้ำเงินเลยมันตึงเกินนะครับอันเจม5,000ปะรอบแรกมาแล้วนะครับลุยไปต่อไปรอบที่2ครับผม ลุย ปั๊บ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 หนึ่ง talisman ของดี นะครับผมลุยกันต่อไปกันยาวๆไปปั๊บ สีม่วงมาอีก1 30,000ครับ40,000ครับโอ้โห ของดีของดีมาแล้วเพื่อนๆ ไปกันต่อ เบอร์โอ้โหแม่งเน็ตโหลดช้าโอ้โห คนเงินอย่างเยอะนะ10 ล้านเลยนะครับ10 ล้านนี่ก็อยู่ประมาณ100 กว่าบาท100 กว่าบาท เลยกันต่อฮึบ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพถังตอนนี้ขนทองราคาแม่งอย่างแพงนะแต่อย่างที่บอกครับราคามันเอ็มลงนะครับมันก็เลยราคาสูงขึ้นเป็นเรื่องตกกะปินะครับแล้วเราก็ลุยกันต่อนะครับปั๊ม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 ขนดำ ไบรันดอมกูจะได้ของแดงมั้งไหมเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยมอไซค์กับเขาเนี่ย ก็ยังดีนะได้มอไซค์ อะไรก็ เจ้ามอซุยกับ50,000ไปกันต่อ ปั๊บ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 โอ้ยกูยังไม่ได้ของแดงเลยเพื่อนๆ ของแดงสักอันหนึ่งของแดงสักอันหนึ่งได้ไหม ของแดงสักอันหนึ่งได้มุยได้ของแดงสักอันหนึ่งได้มุย ฮึบ แต่ครึ่งทางแล้วไอ้ห่าทำไมแรกๆวันดีทำไมหลังๆมันเริ่มตุเริ่มมีกลิ่น เริ่มมีกลิ่นกูว่าเริ่มต้องรีกันดีกว่าบอกว่ารีแป๊บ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 ผมว่าไม่ได้ เราลองเลือกเองมาดิ ไป อึ๊บ ไม่ได้ช่วย เอ้ยไม่ได้ช่วยสีแดงพวกเอ้ยครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วไม่นะเริ่มแล้วว่ะ ครึ่งทางแล้วนะพวก อย่านะ เอออะไรอะ แล้วกูต้องเป็นไดคาตาน่า ของดีๆให้ได้ไม่ได้ทำไมต้องเป็นไดคาตาน่าด้วยอะ ดาบเบสก็ยังดีนะผมจะได้เอามาส่งเอามาใส่ได้นะครับถ้าเป็นดาบเบสอะอยากได้อะใจอยากได้อยู่นะถ้าเป็นดาบเบสนะครับมันเหมือน โอ้ โหถือว่าทำได้ดีถือว่าการรีในคราวนี้ถือว่าสวยเหลือ3มือสุดท้ายครับ หุยแต่มอไซค์มอเซยไม่มาเลยอ่ะโอ้ยคนอื่นเขาเปิดได้ของตึมๆกันดีอย่างนั้นเลยนะเว้ย เอ้ยไม่นะ ไม่นะไอ้ตองเอื้อเลยแค่ เฮ้ย ทำไมผมดูว่าผมเกลือจังวะ ดอกสุดท้ายครับ หาอะไร RW3 โอ้ย ดูจากสภาพการแม่งน่าจะเจ็บว่ะนะครับเรากดเพื่อรับได้2อันเลยนะครับปึ๊บนะครับ ปึ๊บมานะครับแล้วก็ รับ2อันเลยนะครับตอนนี้แล้วเราไปกล่องสุ่มผลไม้นะครับเราได้อยู่700นะครับแปรรูปได้เลยนะครับ ยืนยันกันแรกครับผมลุย ผลไม้มา บึ้ม เพียบ8ไป ฮึบ สวยงามนะครับผมร้านแรกผลไม้นะครับเราจะ ดูดิโหแต่นี้ไม่น่าจะได้นะครับเพราะลูกพีชใช้ตั้ง100นะครับไม่น่าจะแลกได้นะครับเราน่าจะแลกได้2ใบ น่าจะแลกได้2ใบเลยนะครับ อันนี้ใบสวอตนะครับขั้นไฮนะครับแลกมาปึ้งนะครับ แล้วก็ใบอันนี้นะครับ ปึ้ง นะครับจริงๆผมว่าลีน่าจะคุ้มอยู่นะเพราะว่าเราสามารถหาใบได้นะ ผมว่าเรามีโอกาสได้ใบอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย หุ้ยขนทอง อันนี้น่าจะคุ้มนะครับไล่ขนทองมาด้วย นะครับเพราะขุนทองเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ากำไรเนี่ยเราได้จากการแลกผลไม้ด้วยซึ่งจริงๆใครที่ไม่อยากเสียเนี่ยเดี๋ยวเราลองกดก่อนสักประมาณ อีก2ที เราได้ทาริสแมนมาด้วยนะครับถือว่าคุ้มนะครับปึ๊บอันนี้แหละผมว่าการกดตรงนี้ผมว่าได้อยู่ นะครับอันนี้ก็ ใครที่ไม่รีบเนี่ยไม่ต้องดึงก็ได้นะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วอ่ะในความคิดผมนะครับผมมีความรู้สึกว่า
เสียดายเนี่ยจริงๆเรายังแลกได้อีกนะ เรายังแลกได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ดูดิเรามีเยอะมากนะนี่แลกไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผลไม้เรามีเยอะมากเนี่ย เสีย25 บาทลองกดอีกทีไหมลองกดอีกทีก็ได้เราลองสุ่ม3ที แต่อย่างที่บอกครับผมว่าถ้าจะดีที่สุดเลยนะครับผมว่าเรารอทุก3 ชั่วโมงแล้วกลับมาดูทีก็ได้ครับ เนี่ยอันเนี้ยแรกเนี่ยอันเนี้ย ผมว่าได้ค่อนข้างเยอะเรายังได้อีกเยอะมากเห็นปะกล้วยกับแตงโมเนี่ยเรายังมีอีกเยอะมากๆเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วณตอนนี้ขออนุญาตอธิบายก่อนแล้วกันจริงๆแล้วมันยังได้กำไรเพิ่มมากกว่านี้นะในการที่เราได้ของพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะคำนวณทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปคร่าวๆก่อนเพราะว่า reset เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะแวะมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่เปิดเยอะๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมไป แล้วเราก็กลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับสำหรับหวีริวนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับของเราจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ random ปีกเดี๋ยวได้24ใบนะครับ random เป็น costume เนี่ยเราได้33ใบนะครับขัดไฟ3นะครับขัดเสก5นะครับขัดกาเนี่ยประมาณ6ขนทอง1ขนเงิน2นะครับแล้วก็ขนดำเนี่ยประมาณ7เส้นนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับคริสต์มาสวิปปอนโอบนะครับแล้วก็ยาโคตรเยอะไว้120ขวดนะครับยาเกตประมาณนี้แล้วก็ทาริส2ชิ้นนะครับ Potion of Luck เนี่ยได้2ขวดนะครับผมกันแตกแดง2ชิ้นนะครับแล้วก็ W3 1อันแล้วก็เกิด80นั่นเองของเนี่ยจะได้ประมาณนี้ถามว่าเยอะไหมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ gem เนี่ยแล้วตอนนี้เรามี 400,000 ตอนเริ่มเนี่ยเราอยู่มีประมาณแสนกว่าๆนะครับ gem เราได้มา 300,000 กว่าๆนั่นเองนะครับผมและนี่เลยเราสรุปมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเท่ากับที่ผมได้มาทั้งหมดจะอยู่ประมาณ 859M นั่นเองนะตอนนี้ในมุมมองผมว่าได้กำไรแต่เสียเวลาขายหน่อยนะครับเท่ากับว่าอันนี้ผม รอดครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมใครที่อยากลองเปิดได้นะผมได้มาก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับและดังได้ Leaf Gem และ Arc Gem ด้วยใครที่อยากทดลองเปิดไปเปิดกันได้นะครับสำหรับ Lynda Garden Shop นั่นเองจ้าแล้ววันนี้ผมไปแล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้แต่พอดีนะครับผมอย่าลืมดูแลคนข้างด้วยนะจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้า